ถ้าเต่าให้ตุ่นเตรียมเต้นเลย
เตรียมเต้นเตรียมเต้น music
ร้องมันแน่นะ
ร้องมันนะมึง เอ้า
เฮ้อ เฮ้อ เอ
เหี้ยแล้วมึงเอ้ย
ของใครร้องวะ
อัลบั้มใคร
ก่อนเคยเห็น
ซิงเกิลใหม่แน่
มึง
เตะเข้ามาทำไมอ่ะ
ต้องเตะที่เพลงมึงเนี่ยร้องวังเวงทั้งวัด
อีเพลงนี้กูจะไปออกรายการเที่ยวหน้าใช่ไหม ไอ้ที่ผายกูปิดโทรทัศน์หนีแล้วกูบอกเขาก่อน
กูบอกแล้วมึงเอาเพลงนี้ไปร้องใหม่ทองคำมึงถึงตกรอบ ไอ้สันดานเอางี้
ถ้าร้องไม่ได้เหรอเพลงเนี้ย
มึงไม่ต้องร้องแล้วเดี๋ยวกูร้องให้ไอ้ตุ่นสอนเต้น
มึงเป็นแดนเซอร์
ไปยืนไปยืนไปยืน
ถ้าเต้นนะเต้นก็ได้ใช่ไหม
ถ้าเต้นไม่ได้อดไป
สอนคอมมาหน่อยนะ
แดนเซอร์มันต้องยืนอกผายไหล่ผึ่งหน้าเต็มตาโตยืนตรงตัวต้องมีลูกมะนาวแตก
กูถามจริง
ทำไม
เอาเพลงมันๆเลยนะ
เอา
เข้าไปยืนรถเตรียมตัว
มายืน
one two three 16 ปี ที่เธอและฉัน โอ้โห
ตาละภัยเถอะ
มึงเตะเข้าโดนปู่คำชะโนดกูเลยนะเนี่ย
พวกมือไซส์กูไซส์ใครก็ไม่รู้ มาอภัย
รองเท้ากูไอ้สันดาน
ถ้าจะคิดลงโทษลงโทษไอ้เจี๊ยบเถอะ
ไอ้สันดานเดี๋ยวกูไม่พาไปปลูกคำชะโนด
มึงร้องเพลงเหี้ยอะไรโคตรเก่าเหลือเกิน
เอาไม่เพราะเหรอ
ไม่พอเอาให้จังหวะมันเล้าใจหน่อย
one two three ว้าวว้าวเย่เย่ ให้เราชื่อมาแดนาแค่เซ ให้เรามาควายพอชิเมาแล้วว้าวว้าวเราชื่อมาแดนาแค่เซ ว้าวว้าวเย่เย่ ให้เราชื่อมาแดนาแค่เซ ให้เรามาควายพอชิเมาแล้ว
มองไกล
ว้าวว้าวเราชื่อมาแดนาแค่เซ
สวยแล้ว
เฮ้ยหนีแล้ว
ถ้าข้อเอวไม่ค่อยดีอ่ะ หายอีกแล้วฮัลโหลคอมด้วย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วหนีแล้ว เฮ้ย ว้าวว้าวเย่เย่ ให้เราชื่อมาแดนาแค่เซ เอามากูได้กันแล้วเนี่ยว้าวว้าวเราชื่อมาแดนาแค่เซ เอาหมดเฮ้ยเฮ้ยเอาโชว์สเต็ปการเต้นโอ้โหพลิ้ว
สุดยอด
สายขาหน่อย สายขาหน่อยค่อมสายขา
ต่อไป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 
เฮ้ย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 
สอยดาวสอยดาว
เปลี่ยนท่าเลย ฮัลโหล ฮัลโหลคอมด้วย
เจ้าต่อเจ้าตุ่นเจ้าหนีเจ้าของ ขอย้อนรอยถึงคุณวัง